ก็ลูกชายของผมนะครับ ขี่มาแล้วนะสี่ปีกว่าสี่ปีกับอีกประมาณนิดๆนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เลขไมล์รวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ ยังไม่เคยตั้งวาล์วนะรถคันนี้ บอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่เคยตั้งวาล์วยังไม่เคยแม้แต่เปิดฝาสูบขึ้นมาดูเลย นะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้ไปดูกันว่าผมจะ service ใหญ่แล้วนะครับ จะทำเต็มระบบเลยวันนี้นะ เพราะว่าผมต้องเดินทางไกลไปเที่ยวเบตงนะครับ ภายในเดือนสองเดือนนี้ ก็เดี๋ยวจะทำรถไว้พร้อมเดินทางเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ภายในของเครื่องยนต์เนี่ยยังอยู่ดีไหมนะฮะอันนี้คือเครื่องเย็นเลยนะ ไม่มีความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะว่าเป็นยังไงรถหนึ่งแสนกิโลแล้ว อ่า เฮ้ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันที่ศูนย์นะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างวันนี้ ก็มาถึงโชว์รูมคาวาซากินะฮะมุกดาหารแล้วนะครับ อยากให้ช่างออกมารับรถนะ ถึงแล้ว
โอ้ใช่เลย แม่ก็บอกว่าตัว อันนี้คือเราเป็น วันนี้สายรัดให้อยู่ว่า
นี่ครับก็คือสภาพ ภาษาช่างเรียก อี จี อาร์ นะครับ แบบเครอะมาก แสนกับอีก ห้าพัน โลนะครับ สภาพอย่างที่เห็น โสโครกสุดๆ
มันหา หายังไม่ได้เลย
ครับ
ไม่รู้บูทบูทบูทตัว อี จี อาร์ นี่แหละบูทมัน
บูทนะครับ มันมีสองข้างใช่ไหม เนี่ยนี่ครับที่เราจะต้องเปลี่ยนนะของเดิมกับของใหม่ โอ้ นี่นะครับ ดูเขม่าด้านใน
สวยมากเลย ไม่เปลี่ยนดีแล้ว แล้วบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยน
ช่างบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ได้ยาวๆโถดูจากสภาพดิแค่เห็นในตัว อี จี อาร์ เมื่อกี้ก็รู้แล้วว่ามัน
เอาเลย
อันนี้โซ่ราวลิ้นของผมนะครับ เป็นไงบ้างครับช่าง
ใช้ยาอีกยาวๆ
ท่านเอาความจริงนะครับ อย่าโกหกนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดี เออยังสวยอยู่หน้าแค่แหม แต่ว่าตัวไอเสียเมื่อกี้คือหนักมาก แล้วมันน่าจะยันทุกตัวใช่ไหมพี่
ไอเสียน่ะทุกตัวแล้วไอเสีย
ไอเสียไอเสียจะอยู่ด้านไหน
นั่นล่ะ
ด้านล่างไอดีอะ ไอดีคือหัวนี้เหรอ
ใช่นี่
หัวนี้คือไอดีใช่ไหม อ๋อ มันชิดหมดแล้วนะครับ นี่ ไม่ดอกไม่มีความรู้หรอกส่องไปให้ดูนั่นแหละ ทีนี้พอมันได้ระยะมันก็น่าจะวิ่งดีขึ้นนะนะ แม่งชิดมากเลย ไม่เป็นไรหรอ
เขาบอกว่าได้ยังอยู่กึ่งกลางอยู่
มาตรฐาน
ไม่ได้เปลี่ยนทีเดียวเลย
ได้แล้ว ไม่ยันแล้วใช่ไหม ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเช็ควาล์วนะครับ กลายเป็นว่าค่าเพี้ยนหรือวาล์วไอเสียได้เปลี่ยนทั้งหมด นะครับ สี่ตัวเรียบร้อย มันก็ประกอบแล้วนะครับส่วนวาล์วไอดีไม่ได้เป็นอะไรยังค่ามาตรฐาน โรงงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่า ตามที่คาดไว้นะครับเพราะว่าวาล์วไอเสียเนี่ย เราใส่ท่อแต่งไงมันมีโอกาสวาล์วยันอยู่แล้วนะครับก็สุดท้ายก็ผมให้เขาเปลี่ยนทุกตัวนะมันก็มันก็ค่ามันเพี้ยนทุกตัวแล้วล่ะ ก็เลยเปลี่ยนวาล์วไอเสียหมดทุกตัวส่วนวาล์วไอดีของผมยังค่ามาตรฐานโรงงานอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับที่เหลือก็เป็นคราบขมงเขม่าที่อยู่ในระบบน้ำมัน ในระบบเครื่องยนต์น่ะที่มันตามไอวาล์วเป็นส่วนมากจะเป็น port ทางไอเสียนะครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรแหละแต่รู้สึกว่ามันเออ เขาก็ทำความสะอาดใหม่ให้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะใช้ น้ำมัน ของ Liqui Moly ที่เป็นเป็น Flushing Oil อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาล้างเครื่องยนต์ภายในตอนเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะฮะน่าจะวิ่งในอีกยาวๆนะครับ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยก็โอเคนะถือว่าไม่ได้แบบว่า เป็นอะไรมากนะครับแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องลองดูก่อนลอง test ดูก่อนว่าเปลี่ยนระบบอะไรทั้งหมดเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังว่าผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับจะได้รู้ว่ารถมันวิ่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยรู้สึกว่ากำลังอัด มันเริ่มน้อยลงนะตั้งแต่รถเริ่มระยะสักประมาณ เจ็ดแปด หมื่นโลเนี่ยมันเริ่มช้าลงแล้วก็อืดขึ้น นะครับอาจจะด้วยรายละเอียดอย่างว่าผมไปใส่ปิ๊บหนักด้วยล่ะปิ๊บต้านลมนู่นนี่นั่นนะครับบวกๆกันกับน้ำหนักผมด้วย แต่รถมันก็อาจจะวิ่งดีขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอวัน มารับรถแล้วกันว่ารถมันจะดีขึ้นไหมแล้วก็เราเสียค่าอะไรไปบ้างนะครับ อ่านะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับนี่คือเหลือนะใช้ได้อีกรอบหน้า นี่ก็เหลือนะครับน้ำมันเบรก นี่ก็เป็นไฟที่เราเปลี่ยนออกนะครับ ขาตรงขาจับอะไรเก่าๆแล้วก็ทิ้งหมดนะฮะ เนี่ยกรองน้ำมันเบนซิน อยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เราเดี๋ยวไปดูรถเราว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเนื่องจากสภาพเมื่อกี้ก็คือบูดเน่ามาก น้ำมันเครื่องมันเป็นสีแดงแหมน้ำออกมามันก็ต้องเป็นสีแดงธรรมดา นะครับยังไงก็ เดี๋ยวเราไปลองลองวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ตั้งวาล์วเสร็จทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ หลังจากที่ เราได้ ตั้งวาล์วแล้วนะครับ โอ้เงียบมาก เปลี่ยนระบบไฟ เต็มระบบ เดี๋ยวให้ช่างไปลองวิ่งดูนะครับ ว่ามันจะ ดีขึ้นไหม หลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับ ดูซิว่ามีอะไรผิดปกติไหม ระดับช่างเบียร์มือหนึ่งคาวาซากิแล้วแม่
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
มีโค้ดเคิร์ดอะไรค้างไหมพี่
ไม่มีเลย
ไม่มี เคลียร์สะอาด ชอบจังเลยตอนมัน test แบบเนี้ย <laughs> มันดับสูบนั้นสตาร์ทสูบนี้ของมันเองอ่ะ ก็เจ๋งอ่ะ
เจ๋งไหม
ชอบนะผม
อะไรใช่ไหมเนี่ย
ผมชอบให้เขาให้รถมัน test ตัวเองอย่างเงี้ยนะระบบมันอะอย่างเจ๋งเลย
แล้วมันก็จะอ๋อ
เออ
ไปฮาวายอะไรอะฮาวาย
ก็ เช็คจากคอมพิวเตอร์แล้วนะครับรถเราไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับไม่มีโค้ดนะฟังก์ชัน ดีหมดทุกอย่างนะครับ ความเร็วของรอบเครื่องยนต์ประมาณนี้นะฮะ โอเคถือว่าผ่านนะครับ ผลการตรวจเช็ค A นะฮะเรียบร้อยสวยงามครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูนะครับ หลังจากช่างเบียร์ และช่างโสได้ทำให้เรียบร้อยแล้ว ได้ได้ถอยหลังออกได้อยู่ครับ อือหือเข้าเกียร์คือนุ่มมาก โอ้โห มองเดินในกระจกอย่างเท่ครับคุณผู้ชม โอ้โห นิ่มอ่ะ ให้ความรู้สึกดีมากนะครับ แล้วเครื่องก็เงียบขึ้นเยอะเลย โชคหน้าโอเคนะครับ เซ็ตน้ำมันใหม่แล้วนิ่มขึ้นเยอะเลย อาการสั่นสะท้านมือลดลงนะครับ คือเหมือนตอนนี้ได้รถใหม่อ่ะเพื่อนๆ happy นะ ถือว่าคุ้มค่ากับการทำมากๆนะครับ โอเคเลย happy